สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและเด็กนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้ครูฟ้ามีนิทานมาอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ นิทานเรื่องตลาดนัดตลาดน้ำ เรื่องรองศาสตราจารย์กุลวรา ชูพงษ์ไพโรจน์ภาพ วิภาวี จันสวง วันนี้คุณครูจะอ่านในภาคภาษาไทยนะคะเด็กๆ ณ ป่าใหญ่ ครอบครัวช้างปลูกอ้อยหวานหวานลำโตโต ครอบครัวหมีปลูกดอกไม้นานาพันธุ์เพื่อให้ฝูงผึ้งดูดน้ำหวานไปทำน้ำผึ้ง ครอบครัวแกะปลูกฟักทองผลโตโต โอ้โห น่ากิน ครอบครัวกระต่ายปลูกแครอทไว้หลายแปลง ครอบครัวกระรอกปลูกน้ำเต้า ครอบครัวลิงปลูกกล้วย ครอบครัวหนูปลูกแตงโมผลโตโต ครอบครัวไก่ปลูกข้าวโพด ครอบครัวมดปลูกถั่วมากมาย เพราะมีลูกเยอะแยะยั้วเยี้ย วันอาทิตย์ทุกครอบครัวจะนำพืชผักผลไม้มาขายที่ตลาดนัด แต่วันนี้ฝนตกหนักมากน้ำท่วมสูง ทุกครอบครัวจึงปรึกษากันหาทางแก้ปัญหา บัดนี้ตลาดนัดกลายเป็นตลาดน้ำแล้วเด็กๆชอบเรือ แพลำไหนเลือกได้เลย อ้าวก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ เห็นไหมคะ ผลจากผลผลิตจากการได้ปลูกผักปลูกผลไม้ ก็จะได้นำเหลือก็จะได้นำไปขายในตลาดได้นะคะเด็กๆ เด็กๆชอบทานอะไรคะ ชอบทานกล้วยหรือชอบทานผลไม้แบบไหนคะ บอกคุณครูสิคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ ช่วงนี้น้ำมานะคะ บ้านเด็กๆ หลังไหนน้ำท่วมบ้างคะ ส่งคลิปมาให้คุณครูดูได้นะคะ วันนี้ครูฟ้าขอจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย